ศักดิ์ศรีอย่างนั้นเหรอ เงินเดือนของฉันหนึ่งเดือนอะมากกว่ามันทำหนึ่งปีอีกมั้ง ว่าง อืม คิดถึงเหมือนกันนะ จะมาหาเขาเมื่อไหร่ล่ะ ได้สิ
คุณคะ คุณคะ
อะไรนักหนาเนี่ย อีเตี้ยมีอะไร
นี่คุณจะทิ้งแบบนี้ไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะ มันเลอะเทอะหมดแล้วเนี่ย
ฉันก็ไม่เห็นป้ายนี่ ว่าตรงเนี้ยห้ามทิ้งขยะ ฉันจะทิ้งตรงนี้ แล้วไปดักหัวแกตรงไหน ฮะ มีหน้าที่ทำก็ทำทำไปเถอะนะ ถ้าฉันไม่ทิ้งตรงเนี้ย เดี๋ยวแม่บ้านแบบแกเนี่ยก็ตกงานเอาหรอก
เขากำลังทำความสะอาด กรุณาเคารพการทำงานของเขาด้วย ทุกอาชีพมีศักดิ์ศรี
ศักดิ์ศรีอย่างนั้นเหรอ เงินเดือนของฉันหนึ่งเดือนอะมากกว่ามันทำหนึ่งปีอีกมั้ง ทำไมฉันต้องเคารพคนแบบมันด้วย
ทุกคนล้วนมีศักดิ์ศรีเป็นของตัวเอง ให้เกียรติผู้อื่นก็เหมือนการให้เกียรติตัวเอง
แล้วนี่แกเป็นใครมายุ่งอะไรด้วย ถ้าว่างมากเนี่ยนะ ก็ช่วยมันทำสิ
ป้าคะ มาหนูช่วยค่ะ ป้ามีอะไรทำก็ทำเถอะ
จะดีเหรอคะ
ดีสิคะ
ขอบคุณนะคะ
ยุ่งไม่เข้าเรื่อง อยากเป็นคนดีมากใช่ไหม เนี่ยเป็นคนดีสมใจแล้วนี่ ทำสิ จะได้รู้ว่าฝันร้ายมันเป็นยังไง
โม นี่คุณทำอะไรเนี่ย
ก็ผู้หญิงคนนี้สิคะ มันบอกว่ามันอะชอบกวาดขยะ ฉันก็เลยทำให้มันได้กวาดสมใจแล้วนี่ไง
คนอะไรชอบกวาดขยะ
เนาะ
อ้าว บอสครับ บอสจะมาสาขานี้ทำไมไม่บอกผมล่ะครับ ว่าแต่บอสทำอะไรอยู่ครับ
ฉันกำลังกำจัดขยะบริษัทอยู่
บอสเหรอคะ ขอโทษจริงๆค่ะ พอดีฉันไม่รู้ว่าวันนี้บอสมา
ทำความสะอาดบนพื้นให้หมด ถ้าไม่สะอาด ฉันปรับชิ้นละร้อย
ได้ได้ค่ะ
ทำความสะอาดเสร็จ ก็ไปเคลียร์เงินที่ห้องบัญชีด้วยนะ ผู้จัดการต่อ แจ้งบริษัทในเครือทั้งหมด ให้ขึ้นบัญชีดำผู้หญิงคนนี้ด้วย
ครับบอส
บอสคะ ผู้จัดการคะช่วยฉันด้วยนะคะ ผู้จัดการ
ฉันก็ <laughs>
บอสครับ
พี่เจอพี่เจอนั่นแหละเดี๋ยวก่อนเนี่ย
ขอตอน
ฝันร้ายจะได้กลายเป็นดี ฝันร้ายจะได้กลายเป็นดีไม่ใช่เรื่องนะพี่
วันนี้จะได้รู้ว่าฝันร้ายมันเป็น
เป็นยังไงโอเคพี่ก็แม่
มามาครับมา